พื้นที่ที่เราจะเข้านะครับ เราได้รับการร้องเรียนว่า มีสถานบริการซึ่งไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยเปิด เปิดตั้งแต่เที่ยงวัน ถึงเที่ยงคืนเลย ในแต่ละวันนะครับ เมื่อวานนี้ผมมาดูละผมกับปลัดป้องกัน เรืออากาศโทพรสิทธิ์มาดูด้วยกันแล้วนะครับ ปรากฏว่ามีการเปิดเป็นสถานบริการจริงเลย ลักษณะการเปิดเป็นปาร์ตี้ริมสระน้ำแต่งชุดบิกินี่บ้างอาจจะมีเปลือยบ้าง นะครับมีการ ดื่มสุราแล้วก็จากการข่าวสายที่เราเข้าไปเนี่ยว่ามีบางคน เสพสารเสพติด ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายชาวต่างชาติ ผู้หญิงจะเป็นผู้หญิงคนไทยซึ่งอา อาจจะมีการบริการแอบแฝงในเรื่องโสเภณีนะฮะแต่แต่แต่วันนี้ที่เราจะเข้านะครับเราจะเข้าจับในเรื่องสแตเราจะแบ่งเป็น สองฝั่งเพราะสภาพพื้นที่เนี่ย จากปากซอยเข้าไปเนี่ยถ้าเลี้ยวขวาไปเนี่ยจะเป็นด้านหลังจะมีประตูทางออกเป็นประตูเหล็กเล็กๆตอนนี้ผมให้คนไปไปบล็อกไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ชุดของเราที่จะเข้าไปคือเข้าด้านหน้าเลย เข้าด้านหน้าแล้วก็ บุกเข้าไปทางด้านหน้าแล้วก็มันจะเป็นรอบๆสระน้ำจะเป็นเวทีมีแขกเที่ยวมีอะไรอ่า ร้อยโทวินัยด้วงทองนะครับเข้า เข้านำจำหน่ายสุรานะครับขอดูใบสะสมอาหารพร้อมทั้ง ยึดบิลรายการค่าใช้จ่ายที่ที่มีการจำหน่ายสุราไปด้วย นะครับ ทีนี้ทางพี่ธรนะครับได้กำลังเข้าไปแล้ว ผมสงสัยตัวตรวจสารเสพติดมาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นพี่ธรก็วางคนว่าหลังจากเราเข้าคุมพื้นที่ได้นะครับเราต้องแบ่งนะเพราะฉะนั้น บริเวณรอบๆเป็นบ้านพักเป็นเป็นคลับเฮาส์เป็นอะไรต่างๆเนี่ยเราจะไม่เข้าเรา
เอาเหรอเอาเร็ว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  อาเชิญครับ คนไทยไปทางนู้นเลย
ขออ่าผู้จัดการขอบัตร
ต้องมีป้ายราคานะครับโอเค
อ่า
อันนี้
ทำไมเข้าอ่ะ
ปองปองพวกไงเข้าไปแล้ว
ก็คือยังออกไปไม่ได้
ยังยังยัง ต่อมา
But but no no have a very good.
เนี่ยกล้องนะฮะ เราเปิดได้ นี่เลย
บอกให้แล้วเหรอ บอกให้แล้วใช่ไหม บอกบอกแล้วใช่ไหมครับ
ตกลงน้องเป็นเจ้าของหรือว่าดอน
หนูไม่ได้เป็นเจ้าของค่ะ หนูแค่รู้จักค่ะ
อ้าวแค่รู้จักไม่ได้
ที่บอกทำไงฮะ ปิดหรือเปิดอะ
ปิดครับปิด
ปิดฮะกี่วัน
ในเบื้องต้นนะครับทาง
ระยะเวลา
อำเภอโดยท่านนายอำเภอนายชาคอนกาญจนวัตตะนะครับ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการในการจับกุมครั้งนี้นะครับท่านก็จะ ทำหนังสือ แจ้ง ท่านผู้ว่าการจังหวัดชลบุรีเพื่อที่จะ ขอให้สั่งปิด เป็นเวลาสามสิบวันนะครับ ครับ ซึ่ง ของกลางที่เรายึดได้วันนี้นะครับ อ่ะปิดจุดนะครับ ซึ่ง เจ้าหน้าที่ตรวจพบในวันนี้นะครับตรวจพบว่า Planet Earth เป็นสถานบริการซึ่งไม่มีใบอนุญาตไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับมีการจำหน่ายสุราโดยไม่รับอนุญาตนะครับ มีการ ครอบครองนะครับครอบครองสุรานะครับซึ่งไม่ได้ผ่านการเสียภาษีนะฮะ ซึ่งรวมทั้งบุหรี่ ในส่วนบุหรี่กับสุรานะครับบาลกูต่างๆเรา อาจจะให้เจ้าที่สรรพสามิตนำไปดำเนินคดีนะครับ
เก็บเลยไหมครับปอ